สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่วัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนนะคะ หรือวัดบ้านเด่นค่ะ วัดเขาจะตั้งอยู่ที่ตำบลอินทขินนะคะอำเภออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดนี้ก็จะ ปิดประมาณหกโมงนะคะ เราก็เคยพามาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งเราก็มาชมความวิจิตรศิลป์ของเขานะคะ วัดนี้จะเป็นวัด งามสุดล้ำค่าของแดนล้านนาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพา ชมบรรยากาศนะคะ ชมความสวยงามของเขานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามนะคะ เราก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระกันก่อนนะคะ หลังจากที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระด้านในกันค่ะทุกคน เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ แต่ก่อนนะคะ วัดนี้เขาจะชื่อวัดบ้านเด่นนะคะ ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นชื่อวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนนะคะ บริเวณรอบๆวัดเขานะคะ ก็จะมีความสวยงามตลอด ทุกที่เลยนะคะ ก็จะมีความวิจิตรศิลป์ของเขานะคะ มองดูแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาไหว้พระกันก่อนนะคะ ด้านในนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันก่อนค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาถ่ายให้ดูความสวยงามด้านในกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระทันใจเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ศาลาหนึ่งนะคะ ก็ชมความสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ศาลาสองกันต่อค่ะ ศาลาสองนี่ก็จะพามาไหว้พระกันนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีนกอยู่สองตัวนะคะ เขาจะมีชื่อของเขานะคะ นกสีฟ้านี่ก็คือพญาหัสดีลิงบันดลโชคนะคะ นี่ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เขาก็จะมีชื่อเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นพญาหัสดีลิงมิ่งมงคลนะคะ ก็จะมีอยู่สองสีนะคะ สีฟ้าและสีชมพู เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันค่ะ ด้านในก็จะสวยงามมากๆ เหมือนเช่นศาลาหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะคะ และด้านหน้าที่เราเห็นนี้ก็คือพระเจ้าเงินทันใจนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้บูชาดอกไม้มานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระเจ้าเงินทันใจกันนะคะ เดี๋ยวเดินตามไปเลยค่ะ เขาก็จะมีนักท่องเที่ยวกำลังไหว้พระกันอยู่ก็มีนะคะ เขาไม่ให้ส่งเสียงดังนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราไหว้พระอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็นำดอกไม้มาวางไว้ที่พานนะคะ สาธุ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะพามาเดินดูบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ ด้านหน้าของเราก็คือพญานกกระเวกเสกอำนาจธรรมนะคะ เขาก็จะมีสองสีนะคะ จะมีสีฟ้าและสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ วิจิตรศิลป์จริงๆค่ะ เดินดูนี่คือเพลินเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระเศรษฐีนวโกตินะคะ มณฑปผาศาสตร์มาตามหน้าบุญนะคะ พระครูบาเจ้าเทืองนะคะ นาคศิโลค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใกล้ๆนะคะ สาธุ ภายในวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนนะคะ ก็จะสวยงามทุกที่เลยนะคะ วิจิตรศิลป์ทุกที่เลยค่ะ ด้านนี้ก็มีนะคะ สาธุ มาดูบรรยากาศทางด้านนี้ก็สวยนะคะทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นทางไปนมัสการพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่นะคะ ทุกคน อยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วเขาก็จะมีเจดีย์ต่างๆด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนกสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นพญานกหัสดีลิงสิงหไกรราชนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นพญาหัสดีลิงอุตรพัฒนโกวิทนะคะ ก็จะมีอยู่สองฝั่งเลยนะคะ แล้วเราก็ได้ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ให้ดูความสวยงามนะคะ ให้ดูมุมต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้กันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะคะ ก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ มุมทางด้านนี้ก็สวยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาถ่ายบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันค่ะ มุมทางด้านนี้ก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทางด้านนี้ก็สวยงามค่ะ แล้วเราก็เข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะมานมัสการพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีเหลืองอร่ามเลยนะคะ วิจิตรศิลป์จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาเลยนะคะ สาธุ หลังจากที่เรานมัสการพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงมาถ่ายให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ ดูความสวยงามของวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนรอบๆค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจที่อยากมาดูความสวยงามของวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนก็มาได้นะคะ อยู่ที่ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่นะคะ ความสวยงามของวัดเขา แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ